สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะก็วันนี้เราก็มาแกะ เป็นหนังสืออีกแล้วนะแป๊บนึงนะโอเคเป็นหนังสือ Attack on Titan อีกแล้วนะเป็นภาค Lost Girl ภาคหนึ่งนะก็คือของแอนนี่นั่นเอง เราสติกเกอร์มาปิดไว้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยดีกว่านะเราสั่งจากร้านเดิมเลยนะเราสั่งมาประมาณ หลายครั้งแล้วประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะก็ร้านนี้เขาดีอะส่งก็เร็วนะ แล้วก็ของก็ดีนะโอเค เรามาดูกันดีกว่า รอประมาณ2วันเหมือนเดิมนะโอเค นี่ประมาณนี้เป็น Lost Girl ของ แอนนี่นั่นเองเรามีของมีข้าวสารแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูนะ โอเคนี่ก็จะเป็นของมิคาสะนั่นเองนะก็จะเป็นนะ รูปมิคาสะถ้ามาต่อกันมันก็จะแบบ สวยงามนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าก็ห่อมาดีทุกครั้งเลยนะที่สั่งมาไม่ผิดหวังสักครั้งเลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะร้านนี้ โอเคเราก็ตามเก็บเกือบครบทุกเล่มเลยนะ เหลือ ที่เราอยากได้นะก็จะเป็นรีวายนะของภาครุ่งอรุณรีวายอีกนะที่เรายังเหลือ แล้วก็เราอยากเก็บเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Spy X Family นะ มันขาดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวขอตัดให้มันดีๆกันนะเพราะว่าเราต้องเอาไปใส่ต่อเผื่ออาจจะเอาไปใส่ต่อ โอเคมาดูกัน วับนะ โอเค นี่นะ ทุกคนอันนี้มีข้อผิดพลาดนิดนึงนะ แต่ว่า ไม่นิดแหละ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าร้านนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจริงๆนะ โอเค มาดูกันเลยนะโอ้โหเปิดมา <laughs> นะภาพอุ้ยมีภาพสีด้วย อันนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับโอ้โหทุกคน เราไม่แน่ใจว่ามันมาที่ขนส่งหรืออะไรอะ แต่ว่าทำไมมันดูดิ พอจับแล้วมันแบบมันรู้เลยว่ามันเป็นยังไง มันจับแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคดูดิ โอ้ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ อันนี้เป็น1วันก่อนที่จะ เป็นชีวิตประจำวันของแอนนี่1วันก่อนที่จะไปจับตัวเอเลนนะ ในซีซั่นแรกนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะ โอเคตอนแรกว่าเราอะซื้อไว้อาจจะเอาไปขายต่อไงเราก็เลยอยากให้สภาพมันดีๆแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่า เพราะว่าเผื่ออนาคตราคามันอาจจะพุ่งไง นี่ ต่อกันก็จะประมาณนี้นะโอเค ค่อนข้างสวยเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำคลิปรีวิวเล่มนี้กันต่อนะโอเค อย่าลืมไปดูด้วยนะในคลิปหน้าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ยังมีร้านไว้ให้นะ ทุกคน เดี๋ยวอ๋อ ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นที่เป็นสีหรืออะไรมันเป็นแบบกระดุมเสื้อตอนแรกเราคิดว่าสีเลอะ มันเหมือนกันเลย โอเคก็เดี๋ยวเราไป พอไว้แค่นี้นะบ๊ายบาย